สวัสดีกันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาไหว้พระสักหน่อยนะคะ มาไหว้พระสักหน่อยเด้อ เห็นบ่ ไหว้พระอยู่แถวในเมืองจังหวัดเชียงรายนี่ละเออ นอกเมืองเลยค่ะ พระปรางนะคะ พระปราง อืม พระปราง พระประธานพรนะคะ ไม้ตะเคียนทอง เจ็ดร้อยปีพุ่นน่ะ เออ เห็นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ พุ่นน่ะ ไม้ตะเคียนเด้อน่ะ เห็นบ่ สุดยอดเลย ได้มาไหว้เนาะ ได้มาสักการะเพิ่น เดี๋ยวขอไปจับเพิ่นสักหน่อยที่โอ้จะได้โชคได้ลาภเนาะ ขอพรได้เด้อ ไม้ตะเคียนเด้อ ลูกขอพรได้เด้อ ขอให้ลูกโชคดีมีชัยเด้อ ขอให้โชคดี นะคะ กินยังขอสมความปรารถนานะจ๊ะ มันเป็นไม้ตะเคียนทองขึ้นมาตรงนี้ไงเพื่อนๆ เออ นี่ของแท้เด้อนี่ ไป ขอโชคขอลาภเพิ่นนะ ขอให้โชคดีมีชัยเนาะ อืม กินหยังก็ทำให้สมความปรารถนาเฮาเนาะ ทำอะไรก็ให้สำเร็จนะคะ เห็นบ่ ไปไปเบิ่งข้างในกัน ร้านค้าเงียบหมดเลยค่ะพี่น้อง มันอยู่ข้างนอกอะจ้ะ วัดป่ากล้วยอะจ้ะ จังหวัดเชียงรายเด้อ นี่ ทอดกฐิน วันที่ ยังอ่ะ สี่พฤศจิกายน มีโชคมีลาภก็จะมาทำบุญคือกันนั่นล่ะ อืม มาเบิ่งวัดเพิ่นเด้อ สวยงามเนาะ โอ้เจดีย์เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มาชมเจดีย์เด้อ นี่โบสถ์นี่สงสัยก็จะบวชพระบวชอย่างไรเนาะพุ่นน่ะ มีแต่ต้นไม้แบบเขาอนุรักษ์อะ อืม ต้นไม้แบบอนุรักษ์เลยอะค่ะ นะคะ เห็นป่ะโอ้เจดีย์เนาะ เดี๋ยวจะไปลูบไปค้ำเจดีย์สักหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปลูบไปค้ำเจดีย์สักหน่อยที่ โอ้ย สวยงามแท้ๆเนาะ นี่ต้นไม้นี่ก็โอ้โหเขาอนุรักษ์พร้อมเนี่ยโอ้นี่ โอ้ คนที่เสียเขามาใส่นี่ตัวเนี่ย โอ้ นี่เขาใส่แบบนี้ตัวเนี่ย อืม นี่ใส่อยู่วัดเนาะ นี่จับต้นไม้แล้ว ต้นไม้นี่อย่างเนาะ ต้นอย่างเพิ่นเนาะเนี่ย โอ้ย มีแต่ปังๆเฮงๆทั้งนั้นเนาะ เห็นบ่ นี่เจดีย์สวยสวยเบิ่งเด้อ สวยงามเด้อค่ะ เจดีย์เพิ่น โอ้โหคนติดตายคนหยังเขาก็มาใส่กันจังซี่เนาะ เราก็บ่เคยเห็นหรอกวะ อืม นั่นน่ะเขาใส่จังซี่ตัวน่ะ โอ้ยเนาะ บอกเจดีย์ มันก็ว่าอย่างไหนเดี๋ยวก่อน ข้างบนโอ้ยแดดนี่เปรี้ยงๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็นบ่ สวยงามเนาะ โอเค โอเคนะจ๊ะโอ้โหแดดมันจัดค่ะพี่น้องจ๋า แดดมันจัดหลาย โอ้นี่ต้นไม้เขาอนุรักษ์ด้วยนะ โอ้แดดมันจัดโพดเนาะ โอเคนะคะพามาชมมาทำธุระก็เลยพามาชมสักหน่อยเด้อ นะคะเอาซ้ำนี่ละเฮาอ่ะ เขาก็ปิดไว้เด้อค่ะพี่น้อง มาชมเจดีย์เฮาคือเก่าเด้อ โอ้ยมาไหว้เจดีย์สักหน่อยหนึ่ง พูดนะ องค์พระอยู่ข้างบนพูนะเห็นบ่อยู่เชียงรายนี่มีแต่ของดีๆให้ชมเด้อสวยงามจ้ะอืม โอเคเด้อค่ะพี่น้องเอาซ้ำนี่ละขอสวัสดีงามๆกันทุกคนนะจ้าเอาซ้ำนี่จ้า